สวัสดีครับ วันนี้ผมนายพงษ์พัฒน์ แก้วสมบูรณ์ รหัสนักศึกษา 679100115 และนายเสฎฐวุฒิ แก้วมณี รหัสนักศึกษา 679100121 จะมานำเสนอการใช้งานของ Google Drive เราไปรับฟังกันเลยครับ
สวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้การใช้ Google Drive กันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเรา เข้าใช้งานก่อนนะครับ ก็คือไปที่ URL นะครับ พิมพ์คำว่า drive.google.com นะครับ แล้วก็ enter นะครับ เราก็จะมาในหน้าหลักของ Drive นะครับ เดี๋ยวผมขอนำเสนอการ ใช้ Google Drive ของ Drive ของตัวเองเลยนะครับ แถบคำสั่งซ้ายมือนะครับ ก็จะมี ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็จะเป็นหน้าแรกนะครับ หน้าแรกก็คือเป็นหน้าที่ปรากฏอยู่เนี่ยครับ ก็จะมี งานของ ตัวผมเองนะครับ อยู่ในนี้นะครับ แล้วก็ ตรงที่มีเครื่องหมายบวกเนี่ยครับคำว่าใหม่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษจะเป็นคำว่า new นะครับ จะเป็นการ อัปโหลดนะครับโฟลเดอร์ใหม่ อัปโหลดไฟล์ แล้วก็อัปโหลดโฟลเดอร์นะครับ และข้างล่างต่อมาก็จะเป็น Google เอกสาร Google Sheet Google Slide แล้วก็ Google Form ครับ โดยหลักๆนะครับ การใช้งานนะครับก็จะเป็น เนี่ยครับการอัปโหลดไฟล์นะครับ การอัปโหลดไฟล์ก็จะ เป็นการเก็บนะครับทำงาน อาจจะทำงานในรูปแบบของ Word หรือว่า PDF ของเรานะครับ แล้วเราก็นำมาเก็บไฟล์ ในนี้นะครับ ในที่ Google Drive ของเรานะครับ ผมขอ ยกตัวอย่างการเก็บไฟล์เป็นรูปภาพแล้วกันนะครับ แล้วก็กดคำสั่งที่ Open ครับ แล้วตอนนี้นะครับ กำลังอัปโหลดอยู่นะครับ เดี๋ยวรูปเราจะมาอยู่ใน Google Drive ของเรานะครับ ต่อมานะครับผมขอนำเสนอ แถบฝั่งซ้ายมือนะครับ ก็เป็น Drive ของฉันนะครับ Drive ของฉันก็จะมีประเภทบุคคลแก้ไขเมื่อนะครับ แล้วก็จะมีงานนะครับที่เรา นำมาเก็บไว้ที่นี่นะครับ ส่วนมากก็จะเป็นงานที่มี ข้อมูลนะครับ มีเนื้อหาเยอะๆนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ แถบคำสั่งคอมพิวเตอร์นะครับ ก็จะเป็นการ เพิ่มแก้ไขการย้ายหรือลบไฟล์โฟลเดอร์นะครับ ต่อไปนะครับแชร์กับฉัน แชร์กับฉันเนี่ยจะเป็น งานที่เรานะครับเก็บนะครับมา เก็บงานมาจากไฟล์ต่างๆนะครับ มาไว้ใน Google Drive ของเรานะครับ ต่อไปนะครับเป็นล่าสุดนะครับ ล่าสุดก็จะเป็นการใช้งานนะครับ การใช้งาน ล่าสุดนะครับ อย่างเมื่อกี้นะครับที่ผมอัปโหลดไฟล์มาเป็นรูปภาพนะครับ ก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าเราจะเลือกหน้าล่าสุด เลือกหางานที่เราอัปโหลดล่าสุดนะครับ เราก็มาตรงที่คำสั่งล่าสุดนะครับ ต่อไปนะครับขอ อธิบายการดาวน์โหลดนะครับ สมมติว่าเราจะดาวน์โหลดรูปภาพที่ผมเอามาเก็บไว้ใน Google Drive นะครับ เราคลิกที่รูปภาพนะครับ คลิกที่ไฟล์แล้วก็มากดตรงลูกศรเนี่ยครับที่ จะขึ้นว่าดาวน์โหลดนะครับ แล้วเราก็กดดาวน์โหลดนะครับ จะขึ้นแถบซ้ายมือก่อนนะครับ แล้วก็จะมา บอกสถานะการดาวน์โหลดนะครับ ว่าดาวน์โหลดเสร็จหรือยังอยู่ตรงขวามือนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับเป็นในเรื่องของการแชร์นะครับ สมมุติว่าเราจะ แชร์นะครับ แชร์รูปภาพนะครับ ตรงแถบตรงนี้ก็มีดาวน์โหลดด้วยนะครับ แล้วก็มีการเปิดด้วย ตัวอย่าง Google เอกสารนะครับ แล้วก็ อื่นๆตามคำสั่งในนี้เลยนะครับ แล้วก็ มีดาวน์โหลดนะครับ มีเปลี่ยนชื่อด้วยนะครับ แล้วก็มีการทำสำเนา แชร์จัดระเบียบแล้วก็ข้อมูลไฟล์นะครับ มีลบทิ้งด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะขอยกตัวอย่างการแชร์นะครับ เพราะว่าการแชร์ ไฟล์นะครับ ใช้บ่อยนะครับในการทำงานนะครับที่มีเอกสารเยอะๆนะครับ แชร์แรกนะครับก็จะเป็น นะครับการเพิ่มผู้คนนะครับ แล้วก็เราสามารถเพิ่มผู้คนแล้วก็ จำกัดคนดูได้นะครับ แล้วก็สามารถคัดลิงก์ได้ด้วยเหมือนกัน แล้วก็เสร็จแล้วก็กดเสร็จสิ้นนะครับ แล้วก็ อีกแชร์หนึ่งนะครับ เป็นการคัดลอกลิงก์นะครับ เราสามารถ คัดลอกลิงก์นะครับ ที่เราต้องการที่จะส่งไฟล์งานเนี่ยครับ สามารถส่งให้กับทุกคนได้เลยนะครับ นี่ก็เป็นการเรียนรู้เบื้องต้นนะครับ การใช้งาน Google Drive นะครับ ผมขอจบการ เรียนรู้ Google Drive ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมนายพงษ์พัฒน์แก้วสมบูรณ์นะครับ ก็จะมาต่อนะครับ เกี่ยวกับการใช้งานของ Google Drive นะครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในหน้าของ Google Drive ของเรา นะครับ โดย Google Drive นะครับจะมีสามารถเนี่ยทำงานในรูปแบบออนไลน์ได้นะครับ โดยผ่าน นะครับ Google เอกสาร Google Sheet Google Slide นะครับ เราต้องการทำนะครับ เราก็ไปกดคำว่าตรงบวกและกดคำว่าใหม่ครับ เราจะเจอทั้งหมด 4 Google นะครับ มี Google เอกสาร Google Sheet Google Slide และ Google Form นะครับ Google เอกสารนะครับ ก็คล้ายกับ Microsoft Word ครับ Google Sheet ครับ คล้ายกับ Microsoft Excel ครับ ส่วน Google Slide นะครับ ก็จะคล้ายกับ Microsoft PowerPoint ครับ สมมุตินะครับเมื่อเราอยากใช้งาน Google เอกสารเรากดตรงที่ Google เอกสารครับ นะครับหน้าตาของ Google เอกสารก็จะคล้ายกับ Microsoft Word ที่เราทำทุกวันปัจจุบัน นะครับ เราสามารถดึงไฟล์นะครับจากในคอมมาใช้ในนี้ได้นะครับโดยนะครับเราสามารถไปที่ไฟล์ครับ นะครับ แล้วก็ เปิด นะครับ เราสามารถไปเอาในไดรฟ์นะครับ หรือ นะครับ ในคอมพิวเตอร์เราก็ได้เช่นกัน นะครับหรือเราจะอัปโหลดนะครับ ถ้าอัปโหลดก็คือเราสามารถอัปโหลดจากในคอมเราได้นะครับเดี๋ยวผมจะลองอัปโหลดให้ดู นะครับเช่นผมอัปโหลดคำสั่งนะครับแต่งตั้งสภานักเรียนนะครับ ลองอัปโหลดนะครับ ตอนนี้ก็จะมีหน้าตานะครับคำสั่ง โรงเรียนวัดไร่ขิงสุนทรทิศนะครับนี่เราสามารถเอามาทำได้นะครับ โดยนะครับเราจะทำการแชร์ให้เพื่อนที่อยู่ที่บ้านหรือ ที่อื่นนะครับสามารถทำงานร่วมกับเราในนี้ได้นะครับโดยนะครับเราเข้าไปที่แชร์ครับ ถ้าเรารู้จักเมลเพื่อนนะครับเราสามารถใส่เมลได้เลยนะครับเช่นตัวอย่างนะครับผมส่งให้เมลคนนี้นะครับ เราต้องเลือกตรงนี้เป็น Editor นะครับมันจะมีทั้งหมด3อย่างนะครับถ้าเป็นผู้มีสิทธิ์อ่านจะได้แค่อ่านจะไม่สามารถแก้ไขได้นะครับส่วนผู้แสดงความเห็นก็คือได้แค่ความคิดเห็นแต่ถ้าเป็น Editor เขาสามารถแก้ไขได้นะครับเราก็กดส่งไปหาเขาครับ นะครับ หรืออีกวิธีนะครับเราก็กดไปที่แชร์ครับถ้าเราไม่รู้อีเมลเพื่อนนะครับ ไปที่การเข้าถึงทั่วไปครับ กดที่จำกัดครับ เปลี่ยนเป็นทุกคนมีสิทธิ์ครับ หลังจากนั้นนะครับให้กดตรงผู้มีสิทธิ์อ่านเปลี่ยนเป็น Editor เช่นกันครับ หลังจากนั้นให้คัดลอกลิงก์นะครับแล้วก็ไปให้กับคนที่เราต้องการให้ร่วมกันทำงานในรูปแบบออนไลน์ครับ นะครับเขาก็จะได้รับนะครับอีเมลนะครับจากเรานะครับ และเขาก็สามารถแก้ไขกับเราได้นะครับ นะครับอย่างเช่นตัวอย่างนะครับ ตอนนี้นะครับเขากำลังเห็นไหมครับจะขึ้นว่าคุณพงษ์พัฒน์แก้วสมบูรณ์นะครับกำลังจะพิมพ์เช่นเขาจะพิมพ์ว่า เปลี่ยนปีเป็น ปีการศึกษา 2500 68เนี่ยครับเขาก็สามารถแก้ไขได้ เราก็สามารถแก้ไขจากเขาได้เช่นกันนะครับ เราก็แก้ตรงนี้ได้นะครับ 67อย่างเงี้ยครับ เราเป็นการทำงานร่วมกันในรูปแบบออนไลน์นะครับ ดังที่บอกนะครับ ยังมีอีก 2 ตัวนะครับ ก็คือ Google Sheet นะครับ Google Sheet ก็คือคล้ายกับ Excel นะครับอันนี้นะครับเป็น Google Sheet นะครับ วิธีการแชร์เช่นเดียวกันครับ ไปที่แชร์ครับ เลือกครับ เพิ่มคนครับ คุณโจ้คนเดิมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Editor ให้เขานะครับ ก็จะส่งไปที่เมลของเขานะครับ เขาก็จะได้รับเมลเหมือนเดิมนะครับ เมื่อเขาได้รับเมลแล้วนะครับ เขาก็สามารถจะเข้ามามีส่วนร่วมในการทำงานในรูปแบบออนไลน์ของเราได้เช่นกันครับถ้าเขาทำเนี่ยครับ เขาก็จะขึ้นตัวอักษรอย่างเงี้ยครับ เห็นไหมครับ เขาจะขึ้นว่าคุณพงษ์พัฒน์กำลังจะทำการพิมพ์ตรงนี้ลงไป สมมติเขาพิมพ์เลข2นะครับ ก็จะขึ้นเลข2นะครับ จำไม่ได้2นะครับ ก็จะขึ้นเลข2ลงมาในชีตนี้ด้วยเช่นกันนะครับ เราสามารถทำงานร่วมกันใน Google Sheet ได้นะครับ ส่วนอีกหนึ่งอันนะครับเป็น Google Slide นะครับ Google Slide เหมือนเดิมครับ ต้องการสร้างไปที่ใหม่ครับ ไปที่ Google Slide ครับนะครับ รูปแบบหน้าตาก็จะคล้ายกับนะครับ PowerPoint ที่เราทำนะครับ วิธีการแชร์ก็เช่นเดิมครับ เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนตัวอย่างนะครับ นี่คือการแชร์จากคนอื่นนะครับ เราสามารถรู้ได้ว่าใครเป็นคนที่ทำนะครับ เช่นอันนี้นะครับ บุคคลที่มีสิทธิ์เข้าถึงก็คือคุณครูณัฐกรเป็นผู้สร้างก็คือเจ้าของนะครับ เราก็สามารถส่งลิงก์นี้ให้กับเพื่อนๆอีกหลายคนทำได้เช่นกันครับ เพราะฉะนั้นนะครับ Google Drive นะครับ ก็จะเป็นอีกหนึ่งสิ่งนะครับ ที่ช่วยอำนวยความสะดวกในการทำงานในรูปแบบของออนไลน์นะครับ ทุกคนสามารถทำงานได้ในรูปแบบออนไลน์นะครับ แชร์ให้กับเพื่อนนะครับ ที่ต้องการทำงานร่วมกันนะครับ สามารถแก้แบบเรียลไทม์โดยไม่ต้องเสียเวลานะครับ มานั่งรวมไฟล์หรือปรับไฟล์นะครับครับหลังจากที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับ Google Drive นะครับ เรามารู้จักข้อดีและข้อเสียของมันกันครับ ข้อดีนะครับ 1 ครับ พื้นที่เก็บข้อมูลฟรีนะครับ เขาให้พื้นที่เก็บข้อมูลฟรี 15 กิกะไบต์นะครับสำหรับผู้ใช้งานทั่วไปครับ แต่ถ้าข้อมูลเต็มเราสามารถขยายพื้นที่ได้นะครับ โดยการไปซื้อข้อมูลนะครับ เพิ่มเติมครับ 2 ครับ เข้าถึงได้จากทุกคนทุกที่นะครับ สามารถเข้าถึงไฟล์จากทุกอุปกรณ์ที่เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์ แท็บเล็ต iPad คอมพิวเตอร์นะครับ 3 ครับ แชร์ไฟล์ง่ายนะครับ สามารถแชร์ไฟล์และโฟลเดอร์ได้อย่างสะดวก โดยสามารถกำหนดสิทธิ์ผู้เข้าถึงได้ครับ 4 ครับ ทำงานร่วมกันแบบเรียลไทม์ รองรับการทำงานร่วมกันในเอกสาร Spreadsheet และงานนำเสนอได้แบบเรียลไทม์ครับ 5 ครับ ความปลอดภัย มีระบบความรักษาความปลอดภัยที่ดีครับ รวมถึงการเข้ารหัสของข้อมูลครับ เรามาดูข้อเสียนะครับ มีอะไรบ้างครับ ข้อเสียของมันนะครับ พื้นที่เก็บข้อมูลจำกัดนั่นเองนะครับ ข้อ 2 ครับ ต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตครับ ข้อ 3 ครับ ปัญหาคือความเป็นส่วนตัวเราไม่สามารถเป็นส่วนตัวได้นะครับ เนื่องจากเราทำในการออนไลน์นะครับ ข้อมูลอาจจะถูกเก็บบนเซิร์ฟเวอร์นะครับของ Google ทำให้บางคนกังวลถึงความไม่เป็นส่วนตัวครับ ข้อ 4 นะครับ การใช้งานที่ซับซ้อนครับ ผู้เล่นใช้ใหม่ก็อาจจะต้องใช้เวลาในการศึกษาในการทำงานครับ 5 ครับ การควบคุมเวอร์ชันนะครับ บางครั้งอาจจะเกิดความสับสน มีการแก้ไขไฟล์ หลายๆ คนมันอาจจะมีการผิดพลาดเกิดขึ้นได้ครับนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับ พวกเราทั้งสองคนนะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ ทุกท่านที่มารับฟังนะครับ เกี่ยวกับการใช้งานของ Google Drive นะครับ ขอขอบพระคุณครับ